สีฟ้าเนี่ยจะเป็นรส อะไรวะเมื่อกี้ลืมแล้ว สวัสดีครับถ้าผมไปจากช่องพ่อบ้าน
สวัสดีครับ
Station ครับ
ครับผมโบจากสุริ Channel มาหายหน้าหายตาไป วันนี้มีอะไรมาครับไป
วันนี้เป็นของจากทางบ้านนะฮะที่เราดองกันไว้เป็นเดือนแล้วด้วย เขาส่งมาเป็นเดือนแล้วอันนี้เป็นบะหมี่ จริงจังเลย
จริงจัง
จริงจังจากทางบ้านพรีเซนเตอร์คือเซียวจ้าน
เซียวจ้าน
เป็นดาราชั้นนำเลยแหละดังมาก
อ่า อ่า
นะเซียวจ้านเซียวจ้านสีฟ้าเนี่ยจะเป็นรสบะหมี่กวางตุ้งหมู3ชั้นส่วนสีแดงเนี่ยคนที่ส่งมาเขาบอกว่าน่าจะเป็นหม่าล่าค่ะหน้าตาประมาณนี้เซียวจ้านบะหมี่กวางตุ้งหมู3ชั้นอันนี้เป็นเขาว่าหม่าล่า
อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดข้างในดูก่อนว่าเป็นยังไง
เอาจากกล่องไหนก่อน กล่องน้ำเงินแล้วกันเพราะว่าแอบแกะไปแล้ว
วันนี้ได้ทำอะไรยากๆแล้วดีใจจังเลย
แกะออกมาเป็นแบบนี้โอ้โห คู่มืออยู่ข้างในเราถึงแอบแกะข้างในมาก่อนไงภาษาจีนด้วย
ก็บอกรายการนี้เป็นรายการที่ทำอะไรง่ายๆดิแบบว่าเปิดปุ๊บกินปั๊บเปิดปุ๊บเทน้ำกินได้เลยทำไมมา
ก็สำเร็จรูปอยู่ต้ม3นาทีเองนี่ก็เขียนอยู่เนี่ย3 ถึง 4 นาที
พี่โป้ปวดหัวกับสิ่งนี้
เอาไหม ดูก่อนแล้วกันข้างในมีอะไรบ้างอันนี้น่าจะเป็นน้ำซุปมั้งเครื่องปรุงน้ำซุปมันดูยืดๆอ่ะแล้วก็มีอันนี้อะไรวะ
มา
น่าจะเป็นพวกซอสปรุงรส อันนี้น่าจะเป็นผักเพราะมีรูปผักอยู่ผักแห้ง อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ไม่รู้อ่ะ
แต่ผมชอบอะไรอย่างหนึ่งรู้ป่ะไป ลองดูดีๆไม่ใช่
เส้น ฮะ
signature เขาอ่ะจะมีตัวละครจีนอยู่ว่าเอ้ยมีการ์ตูนแบบเป็นน้ำซุปนะ
ใช่
จุ๊บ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  อุ้ยสไลด์ผักอย่างมีความสุข
สลัดผัก
มันมีเรื่องราวมีแบบว่ามีจอมยุทธกินบะหมี่อะไรเงี้ยดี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 ผมชอบ
มาที่ทีเด็ดก็คือเส้นนะฮะเป็นเส้นแบบนิ่มๆอยู่เลยอย่างนิ่มๆอยู่
มีทั้งหมด1 2 3 4 5 5 ซองลองสีแดงดูว่ามีกี่ซอง
ต่อมาที่สีแดงกันบ้างเปิดออกมาเป็นวึด ก็ต้องต้มน้ำอยู่ดีแหละ คือเส้นเขาเป็นเส้นจริงจังอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเส้นจริงจัง
ตอนนี้ไม่มีการ์ตูนแล้วเหรอ
ไม่มีจอมยุทธด้วย
ไม่มีจอมยุทธแล้วเหรอ
เครื่องปรุงดูร้อนแรงมากเลยว่ะ
มังกรเลย
มาเป็นมังกรเลย
ไม่มีจอมยุทธแล้วคราวนี้ร้อนเลยมังกร
คล้ายๆกันแหละเนี่ยเหมือนกัน เฮ้ยอันนี้ดูมีเนื้อมีหนังไว้
น่าจะ work อันนี้
อันนี้อะไรอ่ะ เป็นผงๆก็ประมาณนี้สำหรับหม่าล่า
วิธีการง่ายมากเพราะเส้นเนี่ยมันเหมือนกันลองดูลองเทียบเส้นเนี่ย ชนิดเดียวกัน
น่าจะเหมือนกัน
ไม่ใช่น่าจะเหมือนเลยครับเพื่อความรวดเร็วทันใจเพราะเราเป็นชาวขี้เกียจ เราจะต้มมันเลยทีเดียวแต่เวลาพอถึงแบ่งน้ำซุปเราจะแบ่งแยก
ขนาดทำยังขี้เกียจเลย คู่มือเขาบอกว่าเครื่องปรุงพวกนี้ใส่ทีหลังได้
ใช่
เอาเส้นให้สุกก่อน
มาได้ไงเนี่ยมอง
ทำไม
งงเมื่อกี้ยังงงมาไม่มีอย่างนี้เลยอยู่ปุ๊บมาเลย
เอ้า วงการมายา
อันนี้
เติมน้ำรอเลย
วิธีการง่ายมากครับใส่น้ำเปล่าครับ
พอแล้ว ประมาณนี้แหละ
รู้สึกแบบพออะไรที่เป็นหม้อเป็นต้มรู้สึกแบบกังวลกังวลแบบยังไงก็ไม่รู้
นี่ไงเดี๋ยวเปิดเลย แรงสุดเลยรอน้ำเดือดก่อนแล้วเราค่อยใส่เส้นลงไป
อ๋อ
ง่ายแต่ขี้เกียจ
ตรงๆขี้เกียจมาก
ไม่ได้ขี้เกียจทำนะขี้เกียจเก็บ
แค่แหละไอ้คนล้างคนเก็บกับคนนี้
เรื่องหลังกล้องเขาไม่เห็น
คนเก็บคนนี้แต่ไอ้คนเตรียมอ่ะเตรียมหน้างานคนนี้ยอมรับเขาบอกให้ความจริงให้ฟัง
ก็แบ่งกันแล้วไงนี่เตรียมหน้างานนี่หลังกล้องน้ำเดือดเรียบร้อย
โหเร็วมากเลย
เร็วเร็ว
โอ้โหมัน
รายการนี้อะไรก็เร็วไปหมด
วงการมายารู้แล้วว่าจะกินรสอะไร
อะไร
มองละรสเนี้ย
ไม่เอาอันนี้เหรอ
ไม่อันนี้
อันนี้เนื้อนะ
โอ้ยนี้แหละยอม
เนื้อเลยนะเว้ย
อันนี้เอามาต้มก่อนมา
ก่อนที่จะเทลงไปเราให้ ดมกันก่อน
กลิ่นดี
เฮ้ยกลิ่นดีนะกลิ่น
อันนี้จะดมให้ดู แต่กลิ่นมันเหมือนแบบมีกลิ่นเหล้าๆหน่อยนะ
ใช่
มีความรู้สึกว่า
กลิ่นมันเหมือนมีแอลกอฮอล์นิดๆอ่ะอารมณ์แบบกลิ่นเหมือนพวก
แอลกอฮอล์อ่ะ
ออกแนวไวน์ด้วยซ้ำ
ขออนุญาตได้ไหมครับนี่นะครับเดี๋ยวลองดูกินเหมือนกับ
กินดิบเลยเหรอจะดีเหรอโบ
นั่นคืออยากรู้ว่ามีรสเหล้าอ่ะ
มีไหม
มีไปลองดื่มดิ
จริงเหรอวะ
มันจะแบบปลายๆเลยกลิ่นแบบแอลกอฮอล์นิดๆอ่ะ
นิด
นิดจริงๆมันติดอยู่ในเส้น
เดี๋ยวของจีนเขาเป็นอย่างนี้
มา
แต่จริงๆเขาแอบไม่ตรงปกนะเส้นกลมแต่ในกล่องมันเส้นแบน ลงเลยลงเลย
ลงเลยอ่ะ
จะได้กินกันนาที 3-5 นาที
ไปกันเอ้ยมันเร็วจังเลยอ่ะ
นี่ไงสุกแบ่งเส้นกันดีกว่าโอ้เยอะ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 
เห็นละ แล้วเดี๋ยวน้ำเราแบ่งกัน
เฮ้ยเส้นสุกแล้วมันเยอะเหมือนกันนะ
เยอะ
นี่คนจีนเขากินกันจริงจังนี่เลยเหรอ
กินกันอิ่มอ่ะ
เอออันนี้มั่ง เออ
มาใส่น้ำเลยเทน้ำคนละครึ่งเลยเอาน้ำให้หมดเลย
แทบจะไม่เหลือน้ำอ่ะเนี่ย
เอาน้ำต้องใส่น้ำใส่น้ำเยอะๆหน่อยใส่เลยครับ
เดี๋ยวร้อน
เพื่อความรวดเร็วเราจะเทเครื่องปรุงทั้งสองคนเลยเพราะตอนนี้มันอุ่นอยู่ต้องช่วยกันเทไม่งั้นเดี๋ยวเครื่องปรุงมันจะอุ้ยเป็นเนื้อไก่เลยไก่ไก่ไก่
ไก่เลยเหรอ
ไก่ไก่เลยนี่ไก่เลย
เขาบอกหมูไม่ใช่เหรอ
ไก่นี่เนื้อไก่เลยเนี่ย
กลิ่นดีว่ะ
อ๋อรู้แล้วทำไมมันเป็นไก่กับหมู
เอาเหรอ
นี่ไงคุณเห็นเปล่าหมูไก่สไลเดอร์
อ๋ออันนี้เนื้อมังกรเลยเนี่ย
เนื้อมังกร
อ้าวก็มังกรไง
อันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำซุป
นี่ดีกว่านี่ดีกว่าอันนี้เนื้อเป็นตอนเลยเนี่ย
น้ำซุป
เอ้านึกว่าเนื้อคุณหลอกดาว
ผัก
ใช้เท้า
โอ้นี่น้ำซุปนี่
ดีไว้ดี
มันเหมือนเต้าเจี้ยวน้ำซุปผมอะ
เหรออันนี้อะไรไม่รู้น่าจะเป็นน้ำซอส
บีบให้เยอะๆหน่อยเดี๋ยวเผื่อแบบ
ตัวเผ็ดแน่เลยนี่ตัวเผ็ดตัวเผ็ด
อันนี้เขาบอกผักเป็นผักนะสไลเดอร์มาเลยจอมยุทธไหนสไลเดอร์จริงเปล่า เขาบอกว่า
อ้าวผักเหมือนกันเว้ย
อันนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นบ๊วยบ๊วยก็บ๊วย เออเว้ยเป็นผง
ผงปรุงรส
ดูแล้วน่ากินนะ
น่ากินหน้าตาดูน่ากินมากเลย
คลุกเลยครับไป
อันนี้ก่อนแล้วกัน
คลุกก่อน
แต่หน้าตามันก็ดูน่ากินดีนะ
พอมาคลุกแล้วเหมือนกับพวกมันมีกึ่งน้ำข้นน่ะ
แต่สีมันดูเหมือนสปาเกตตี้แกงเขียวหวาน <laughs> เหมือนปะ อันนี้คลุกเลยไหม
คลุกเลย
นี่มีเนื้อนะมีเนื้อนะ
คือดูในรูปอ่ะมันจะออกแดงร้อนๆแต่พอใส่น้ำผสมแล้วมันเหมือนต้มแบบต้มเนื้อธรรมดาเหมือนน้ำต้มเนื้อไม่ได้แบบ
ดูไม่เผ็ด
ดูไม่เผ็ดอ่ะอ่ะมาเท
เอาไหนก่อน
เอานี้ก่อน
อันนี้ก่อนนะ
มาเนื้อ
น้ำซุปก่อนไหม
อะไรนะ
น้ำซุปก่อนเดี๋ยว
น้ำซุปอ่ะเดี๋ยวอ่ะของไปชิมก่อนเลย ผมค่อยชิมตาม
<laughs> ไม่ธรรมดา
เฮ้ย
อร่อยว่ะ เฮ้ยดีอ่ะ
ขออีกทีเลย
เอาเส้นมาดิเส้นมาดิ บะหมี่จริงจังเซียวจ้าน
ขออนุญาตนะครับ
เอารูดล่วง อร่อย
เส้นอร่อยมาก
เส้นมันนุ่มแล้วมันหนึบๆอ่ะ
มันไม่เหมือนบะหมี่กึ่งยี่ห้ออื่นเลย
มันจะเป็นมีนั่นไงตอนเส้นมามันก็เป็นเส้นสดให้เราแล้ว
แต่แบบมันแบบอร่อยอ่ะคือคุ้มค่ากับที่ล้างหม้อ
คุ้มค่าคุ้มค่า
หาซื้อเลย
ซื้อที่ไหนก็ไม่รู้
หาซื้อแต่ไม่รู้มันซื้อที่ไหน
ไม่รู้อ่ะแฟนรายการก็ส่งมาให้แต่ work มาก
work จริงโอ้โหตอนแรกก็คิดในใจนึกว่าจะไม่ work แต่นี่ work จริง
นะ โมเหลือรสหนึ่ง
ลืมไป
งั้นเราขอซดน้ำซุปก่อนนะ
ขออนุญาตเลื่อนนี้ก่อนนะครับอันนี้จบละผมขอได้ชิมอันนี้ใกล้
ๆไม่ใช่หม่าล่า
จริง
มันไม่เผ็ด
จริงเหรอ กูว่า
ไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ด
คุณหลอกดาว
ไม่ที่ผมบอกว่าหม่าล่าคือทางแฟนรายการเขาเขียนว่าน่าจะเป็นหม่าล่านะคะน่าจะเป็นไง
แต่มันไม่ใช่อ่ะรสมันไม่เผ็ดมันต้ม
ไม่ใช่อ่ะ มันต้มตุ๋นเนื้อ
ตุ๋นเนื้อเหมือนกับ
มันเนื้อตุ๋นดีกว่า ขออีกทีดิ
พวกก๋วยเตี๋ยวเรือตุ๋นเนื้อตุ๋นที่แบบตุ๋นอย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นอ่ะ
ขอยาวเส้น
เนื้อตุ๋นยาจีน
อ้าวใช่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 เหมือนกันเลย
เนื้อมี2ชิ้นคนละชิ้นพอดีเลย
คนละชิ้นนะผมชิ้นหนึ่งนะของไปก็จะได้แบ่งกัน
เป็นไงดีไหม
ขอพูดเลยรีบกลืนแล้วรีบพูดเลยพอแตะลิ้นแล้วอยากได้บอกอารมณ์นั้นเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวลองบ้าง
มันนิ่มคือเส้นมันดีอยู่แล้ว พอผสมกับน้ำอันเนี้ย เฮ้ยมันแบบไม่เหมือนกับชิมน้ำซุปเปล่าๆอ่ะมันเหมือนแบบ
อืม
ความมันบวกเส้น ลงตัว
work work
คือถึงรีบวางเลยกันรีบวางรีบบอกอารมณ์อ่ะเคยเห็นว่าพวกการ์ตูนแบบที่เวลาเขาชิมอาหารแล้วแบบ วิ่งแล้วแบบโอ้เหมือนอยู่หลุดออกจากจักรวาลอ่ะ
มันจะแบบอ้าปากแล้วมีแสงออกมาด้วย
อะไรอย่างนั้นอ่ะเฮ้ยมันจริงๆเลยอ่ะเข้าใจอ่ะอร่อยอร่อยจริงๆจริงๆอันนี้แบบผ่านเลยผ่านเลย
อร่อยอร่อย อืม
คือตอนแรกอ่ะกินน้ำซุปอ่ะรสชาติมันก็เหมือนตุ๋นเนื้อ
อืม
ธรรมดาแต่พอเข้าไปในเส้นปุ๊บอ่ะเฮ้ยแม่งแบบสุดอ่ะ อันนี้จริง
อืม
ไม่เคยกินอะไรที่แบบ
น้ำตาจะไหล
คือเป็นบะหมี่ คือมันเป็นของสำเร็จรูปอะ ที่เหมือนกินที่ร้านแล้วตุ๋นแบบนิ่มๆเลยอะตั้งไหน
เนื้อมันละลายเหมือนเราไปนั่งกินที่ก๋วยเตี๋ยวร้านเนื้อตุ๋น อย่างนั้นเลย
ไม่คิดว่าของกึ่งสำเร็จประมาณเนี้ย
อืม
มันจะอร่อยขนาดนี้
อร่อยดี
ตั้งแต่กินมาเลยเอาพูดจริงๆ
อืม
ต้มร้อนทุกชนิดเนี่ย ไม่แบบไอ้ที่นี่แบบ ขออนุญาตพูดหยาบนะครับมันสุดจริงๆอะแบบ
เฮ้ย
ดีดีเอาตรงแบบสรุปเลย คือไม่ต้องให้คะแนนอะบอกแล้วโคตรดีเอางี้ดีกว่าไปหาตัวเอง
ซื้อ ซื้อที่ไหนไม่รู้แหละแต่อร่อย อร่อยมาก
มาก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 
โคตรดี
ดีพอแบบพอตาย
ขอฝากนะ ถ้าดูอยู่นะครับส่งอีกนะส่งอีกส่งอีกชอบมากเลยครับอร่อยเหลือเกิน
คือถ้ามีอะไรส่งมาแล้วทำให้รู้สึกกรี๊ดกร๊าดก็ได้ก็ส่งมาแล้วกันนะครับแต่แบบ
เฮ้ยดีคนนี้ส่งแต่ละอย่างเขาเป็นคนเดียวกับที่ส่งบะหมี่กึ่งรัสเซียให้เรากินนั่นแหละสมัยก่อน
อันนี้ก็อร่อย
นั่นแหละคนเดียวกัน
คนนี้นี่แบบเหมือนแบบ
ไปหามาจากไหนก็ไม่รู้
ไปหาเอาเองว่าที่ไหนอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆนะ
ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ลองไปหาซื้อกันเอาเองแต่บอกคำเดียวจ่ายกี่บาทไม่รู้แต่ไม่ผิดหวัง
อืมอร่อยเสียเวลาต้มประมาณ3 นาที
การันตี
อร่อย
วุ่นวายนิดหน่อยรสชาติเหมือนอยู่เมืองจีนเอาบอกแค่นี้จบ โอเคตามนี้นะครับตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันวันนี้ครับคุณสวัสดีคร
นะคัรับ
บ แต่
เอานี้ดีกว่านี่อร่อยกว่า